ทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันบนแพเปียกแล้วนะฮะ ไป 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 หน้านี้ หน้านี้ ไป เลย
ลง ลง มึงอะลง
ถอยหลัง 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 ไป
ไปเลย ผู้สนับสนุนแพจรูนทัวร์เขามีกิจกรรมนะคะ เป็นการลากเรือ โอ๊ย ตาย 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 ตาย
ไปทุกคน เตรียมตัวออกเดินทางได้นะฮะ
แล้วน้ำมันจะไปอยู่ไหนนี่
น้องปีน
อยู่ไหน
น้ำอยู่ในนี่น่ะ